สวัสดีนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณนึกถึงอยู่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มีไพ่3กองนะคะ 1 2 และ 3 สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะกองที่หนึ่งนะคะ เรียกได้ว่า ถ้าคุณจะไปถึงเป้าหมายตอนนี้นะคะ คุณต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนแปลง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคุณเลยนะคะช่วงนี้ ที่ว่าจะต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่าง ให้มันเป็นไปตามความต้องการของคุณนะคะ แต่มันจะมีผลลัพธ์ที่คุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ยังไงก็เรียกว่าคุณต้องเจอกับมันคุณต้องปะทะกับมันอยู่ดี อาจจะมีบางสิ่งหรือบางคนนะคะ ที่ทำให้คุณจะต้อง เลือกทางเลือกที่ดีที่สุด ในตอนนี้นะ อาจจะมีคนช่วยเหลือคุณค่ะ นะให้คำแนะนำช่วยเหลือ ถึงแม้คุณจะยังไม่รู้สึก ถึงสิ่งที่มันกำลังจะ ตามมาหลังจากนี้ นะคุณเนี่ยยังคงยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นหรือที่มันกำลังเกิดขึ้นที่มันผ่านไปแล้ว อยากจะรู้มากเลยว่ามันจะเกิดอะไรนะ ใจเย็นๆค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ ไม่ได้เต็มร้อยแต่ก็ไม่ถึงกับแย่นะ อาจจะไม่เป็นไปตามสิ่งที่คุณต้องการมากนักนะคะสิ่งที่คาดหวังมากนักแต่ก็เชื่อว่าไม่นานคุณจะประสบความสำเร็จมันเหมือนบทเรียนที่คุณจะต้องเรียนรู้นะ เหมือนบททดสอบ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้นะคะ เปลี่ยนแปลงแก้ไขปรับปรุง เมื่อเวลาที่มันเหมาะสมเวลานั้นจะเป็นของคุณนะคะคุณจะจับต้องได้คุณจะมองเห็นได้ในสิ่งที่คุณได้มีประสบการณ์แล้วแล้วก็เชื่อว่าคุณสามารถมีพลังที่จะผ่านมันไปได้นะคะจะบรรลุเป้าหมาย ดังนั้นช่วงนี้คุณต้องคิดให้ดีๆนะ ไม่เข้าใจไม่แน่ใจหาคนปรึกษาค่ะมีทางเลือกมากกว่าหนึ่งทางเพราะมันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับคุณได้นะคะ แต่ในอนาคตก็เชื่อว่าคุณสามารถทำสิ่งต่างๆให้มันลุล่วงไปได้ด้วยดี แค่ว่าตอนนี้เองว่ามันยังขลุกขลักอยู่ มันยังไม่ได้ราบเรียบซะหมดเลย แต่ก็เชื่อว่าคุณทำได้นะคะมีคนช่วยเหลือ มีคนให้คำแนะนำนะหาที่ปรึกษา แล้วคุณจะผ่านมันไปได้นะคะเป็นกำลังใจให้ กองนี้นะคะกองที่2สิ่งที่คาดหวังนะคะ มันมีความเป็นไปได้ว่าจะนะสำเร็จ แต่ต้องมีข้อโต้เถียงเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ ข้อโต้แย้งบางอย่าง ออกแรงหน่อยกว่า มันจะได้มา กว่ามันจะสำเร็จผลนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับคุณ เพราะคุณรู้ว่ามันเป็นก้าวแรก นี่คือก้าวแรกเท่านั้น มันยังมีอะไรอีกมากมายหลายอย่าง ที่นับต่อจากนี้ไปนะคะ มันจะยากขึ้นกว่านี้เยอะ นะท้าทายความสามารถของคุณ คุณพร้อมที่จะลุยค่ะ เดินหน้าต่อ โอกาสรอคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณพร้อม ลงมือทำเลยค่ะ วางแผนและคิดให้ดีๆว่าคุณจะทำอะไรนะ แล้วก็เชื่อว่าคุณจะทำมันได้ เปิดมุมมองใหม่ๆนะคะ คนใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณนะ มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถือว่ามันเป็นความ ตั้งใจ แต่มันก็มีบางอย่างที่ไม่สามารถ ควบคุมได้ แต่มันก็สมเหตุสมผลนะ ผลลัพธ์ของมัน ดังนั้นอารมณ์และความรู้สึกของคุณในตอนนี้ การสื่อสาร การพูดจา เปลี่ยนแปลงความคิดและทัศนคติของคุณนะคะ คิดให้เป็นผู้ใหญ่นะคะ มี อารมณ์และความรู้สึกมีเหตุมีผลนะ แล้วก็เชื่อว่าการตัดสินใจมันจะเอื้ออำนวยกับคุณมากขึ้นนะ อย่ามองข้ามสิ่งที่คุณเห็นนะคะ สิ่งอยู่ตรงหน้าคุณ บางทีคำตอบ มันอยู่ใกล้นิดเดียวเองนะ ค่อยๆคิด แล้วก็เชื่อว่า คุณทำได้ค่ะ มองให้กว้างขึ้น สถานการณ์ตอนนี้นะ มองให้มัน ไกลออกไป มองรอบๆตัวนะ มีอะไรที่มันซ่อนอยู่ไหม อะไรที่คุณมองข้าม มีตรงไหนขาดตกบกพร่องไปบ้าง แล้วก็เชื่อว่า แก้ไขมัน เปลี่ยนมันนะ คุณทำมันได้ค่ะ กองที่3นะ ถ้าคุณเคยรู้สึกถึงความผิดหวัง และก็ความที่มันไม่ได้ดังใจ มันไม่สำเร็จผลมากนัก และก็เชื่อว่าความหวัง ครั้งใหม่เนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะ ประสบการณ์ที่ผ่านมามันเป็นบทเรียนให้คุณได้เรียนรู้นะ ทำให้คุณที่จะก้าวผ่านไปได้นะคะ จะได้รับโอกาสดีๆค่ะ ข่าวดีๆ สิ่งดีๆให้คุณแสดงความสามารถหรือสิ่งที่คุณมีนะคะ ทักษะพิเศษ เป็นที่ยอมรับกับคนรอบข้าง เป็นความภาคภูมิใจของคุณนะคะ ทำให้คนอื่นได้เห็นถึง ความพิเศษในตัวคุณนะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณมี energy คุณมีความสุข คุณมีพลังบวกเยอะขึ้นนะ ความรู้สึกที่มันมั่นคงมากขึ้นทางด้านอารมณ์และสภาพแวดล้อมที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ แต่วางแผนคิดให้ดีๆนะคะ กับการเริ่มต้น สิ่งนี้ ขอให้คุณลืมอดีตอะไรที่มันผ่านไปแล้ว แก้ไขไม่ได้นะ เปลี่ยนมันค่ะ เป็นมุมมองในชีวิตใหม่ๆ เห็นผลลัพธ์ที่มันดีขึ้น แล้วก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของคุณนะคะ ง่ายๆคือมันไม่สำคัญหรอกค่ะ ถ้ามัน สิ่งที่มันผ่านไปแล้ว มันไม่สำคัญละ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พรุ่งนี้ และวันต่อๆไป ดังนั้นไม่ต้องกังวลมากนักนะ ทำมันให้ดีที่สุดในปัจจุบันนี้ ให้มันคุ้มค่า กับสิ่งที่คุณทำและความรู้สึกที่คุณมี เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ หรือกับคนรอบข้าง ทัศนคติ พลังบวก ทุกอย่างมีทางออกนะคะ แล้วก็เชื่อว่า ทุกๆคนจะผ่านมันไปได้นะ เป็นกำลังใจทุกๆคนเสมอนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีรอยยิ้ม มีความสุขในทุกๆวันค่ะ